ได้ แล้วก็อยู่ดีๆก็มีคนไปบอก ว่าที่ตรงเนี้ยเขาจะขายแล้ว เราก็มาดูเลย
ครับ
พอมาดูเราก็ชอบใจเลยเหตุเพราะว่าหนึ่ง มันไม่แคบเกินไม่กว้างเกิน สองก็คือมันเป็นสี่เหลี่ยมเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้าดูสวยงามมาก
ครับ
นะกว้างยาวนะมันจะดูสวยนะมันไม่มีโค้งมีเรียวมีอะไรไง
ครับ
เราก็เลยตกลงขอซื้อพอขอซื้อเสร็จเราก็เริ่มสร้างเลย
อาจารย์ครับความไกลจากสำนักเดิมและตัวเมืองสุพรรณ อาจารย์พิจารณาเรื่องนี้ไหมหรือไม่ได้คิด
ไม่ได้คิดหรอก
อยากจะหมู่แค่อู่ทองใกล้ตัวอำเภอ
ใช่ แล้วก็มันก็เป็นโชคดีของเราด้วยเผอิญว่าเส้นทางหน้าสำนักเนี่ยมันจะเป็นเส้นทางไปที่พระปุษยคีรี
ตอนนั้นยังแกะสลักไม่เสร็จ
อย่างนะก็คือพระใหญ่ที่หน้าผา
ครับ
นะที่มีสกายวอล์กเนี่ยที่คนมาเที่ยวกันเยอะๆเนี่ย
ครับ
มันก็พอดีเหมือนกันนะมันเหมือนว่าที่ตรงนี้มันเคยเป็นของเราเราก็ต้องได้
ครับ
ก็เลยตัดสินใจสร้าง